หูยฉันอยากเป็น YouTuber YouTuber ยูทูบเบอ
โอ้ผมอยากเป็นจนตัว
ร์
ยังไม่ได้เป็นอีกเหรอ
สั่นเลยดูดูอยากเป็นจนตัว
แต่นาย
โอ้
สั่นละ
รู้ไหมว่าการเป็น Youtuber เนี่ยมันทำให้เรานอนดึกมากเลยนะเราต้องกลางคืนคิดดูดิ
ใช่กะดึกของจริง
อือมันจะมีตัวอะไรออกมาไหมิอ่ะ
ก็น่าน่ะส แต่ว่าฉันยอมนะถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังฉันเนี่ยจะต้องเป็นแบบพี่แป้งซีบรุ้งให้ได้เลย
เฮ้ยฟุ้งสีแบ้งอะนะ
โอ้ยจะเป็นแป้งสีบุ้งเหรอ
ใช่แต่จุ๊บแจงเนี่ยอยากเป็นแบบว่าจุ๊บแจง Channel นะช่องนั้นอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อะไรเหรอ จะได้ข่าวช่องนั้นนั่นดีมากเลยนะสวยแล้วก็น่ารักมากเลย
<laughs>
อ๋
ด้วย
โอ้โห
อ
ได้ปะ
เฮ้ยเราอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะพาพวกนายไปอัพโหลดวิดีโอและพวกเรามาเป็น Youtuber กันไปเล
โอเค เราจะดังแล้ว
ย ว้าวดูนี่สิฉันเนี่ยเช่าบ้านเอ้ย
อุ้ย
คืนที่หนึ่งประสบการณ์การเป็น Youtuber โอ้ยฉันแทบจะรอการอัพโหลดคลิปวิดีโอใหม่ไม่ไหวแล้ว
โอ
อื้
ยอยากเป็น
ม
Youtuber จังเลยนะจะเล่นเกมอะไรดีล่ะวันเนี้
โอ้ยอยากสุด
นี่นี่นี่ดูนี่สินี่คือ
ย
Youtuber ที่ฉันเนี่ยติดตามอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เราต้องทำความสะอาดบ้านก่อนก่อนที่พวกเราจะทำคลิปใหม่อ่ะ
ก่อนเป็น Youtuber เราต้องทำความ
โอ้
มามา
สะอาดบ้านก่อน
ยดูนี่
มาช่วยกันช่วยกัน
ๆโอ้โห
แค่นั่งกินแบบว่าโคล่าแค่นี้ก็มีคนติดตามถึงหนึ่งล้านคนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเหมือน
ต้องมาช่วยเขาทำความสะอาดบ้านป่ะนี่
ดังเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันอยากเป็นแบบเขาบ้างจังเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวพวกเรามาเก็บขยะกันดีกว่านะโอ้โห
เราอยาก นายแค่นั่งกินข้าวก็ได้แล้ว
ในห้องมีเพียบเลยทุกคนขยะเนี่ยไม่รู้ว่าพวกนายกินอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมถึงแบบว่ามีขยะเยอะขนาดนี้ไม่ทิ้งถังขยะหรอฮะ
ไปทิ้งตรงไหนอ่ะ
ฉันไม่ได้กินซะหน่อยพี่กิตต่างหาก
อ้าว
พี่กิจนี่เน่าจริงๆเลยนะนาย
ผมกิน
ใช่คน
เนี่ย
ผม
เดียวเลย
ไม่รักษาความสะอาดเลย
กินข้าวหลามเอง
เอาล่ะตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วและในที่สุดก็ได้ลงคลิปในช่องเอา
อุ๊ยจะเอา เอามันออกไปโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
นี่คือคลิปพี่กิตกำลังลื่นกล้วย
นี่เหรอ
เออไม่เห็นจะลื่นเลย
เฮ้ย ทำไมอ่ะโอเคโอเค
ปะปะปะพวกเรามาอัปโหลดคลิปวิดีโอดีกว่าคลิปแรกของฉันเนี่ยฉันจะอัปโหลดคลิปวิดีโอพี่กิตลื่นกล้วยลงไปนะ
มามา
โอเค
เย้
อัพอัพเออ record
วู้ฮู้ หุยฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะนี่เป็นคลิปวิดีโอแรกของพวกเราเลยนะเนี่ย
นายต้องมิกช็อตตอนเราล้มนะมิกช็อตตอนเรา
ตั้งชื่อคลิปว่า ตั้ง
พี่ใช้
ล้ม
ชื่อคลิปว่าลื่นกล้วยยี่สิบสี่ชั่วโมง
Premiere Pro ด้วยนะเนี่ย
เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย แต่เราต้องตัดต่อด้วยนะพี่เราจะอัพอย่างเดียวไม่ได้นะโอเคตัดไป
เดี๋ยวฉันตัดต่อให้
โอเค
ทำการตัดต่อฉันจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ป๋องแปงป๋องแปงลงไปนะแล้วก็จะขยี้ตอนที่พี่กิตเนี่ยตูดชี้ฟ้าเลยตอนนั้นน่ะ
เฮ้ยขอขอ ขอเสียงไออ้นมาด้วย
อาราเรียบร้อยเสร็จแล้วจุ๊บแจงอัพโหลดเลยอัพโหลดเลย
โหลด
โอเคฉันอัพโหลดให้มา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ
อุ้ย
้
ทำการอัพโหลดโอ้โหเน็ตบ้านของเราเนี่ยมันแรงมากเลยนะเพื่อนๆ
เน็ตเราสองสองพันเมกอ่ะ
ใช่
โอ้โหสองพันเมกเลยเหรอ
โห อะไรจะขนาดนั้นอ่ะ
เออ
มันจะออกมาเป็นยังไงกันนะ
เป็นตัวเพื่อน
หวังว่าคนจะดูเยอะนะ
เอาเป็นว่าพวกเราเนี่ยมาตั้งนะโมสามจบแล้วหวังว่าจะให้คลิปวิดีโอนี้มันออกมาดีด้วยเถิด
นะโมนะโมนะโม
เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาดูแล้ว
มอ เฮ้ย
มีคนดูแล้วเหรอ
ยอดคนดูสูงมากเลย
เฮ้ยอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างนอก
อะไรกองแกงกองแกง
สงสัยเขาชอบดู
เหมือนกันน่ะ
เหมือนว่ามีใครมา
ดูผมขาตั้ง
ใช่
คุยขยะอยู่เลยพวกเราออกไปดูกันไหม
ไปดิเปล่า
เราเพิ่งทิ้งไปไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะดิ ฮึบ
วิ
ถังขยะ
ดังปะข้าง
ถังขยะอยู่หลังบ้านน่ะเพื่อน
ทางนี้ทางนี้นี่ข้างบ้านนี่
โอ้
นี่ไปไปข้างๆไปข้าง
พวกเราเดินอ้อมจากทางสวนดีกว่าแม่ฉันไม่ยอมทำประตูหลังบ้านไว้เขาบอกว่ากลัวจะ
อุ้ยใครอะ
ใครอะนั่นใครน่ะ เหมือนมีใครบางคนมองเราอยู่เลยอะ ให้ตายเถอะนี่มันอันตรายมากเลยนะเนี่ยการเป็น
ดำดำ
YouTuber อะ
เดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่าเรามันมันน่ากลัว
นั่นน่ะสิฉันเห็นภาพหลอนแน่ๆเลยเฮ้ยต้องไปขยี้ตาต้องไปล้างตาหน่อยแล้ว
นายทำไมเมื่อกี้นายไม่ถ่ายไว้ นายได้ถ่ายไว้หรือเปล่า นายจะเป็น Youtuber นายต้องถ่ายไว้ตลอดเวลานะ
ฉันยังไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเลยแต่ว่าชายคนเมื่อกี้เนี่ยตัวดำๆแล้วก็ตาโบ๋ๆด้วยนะ
อ๋อ
มีฟันฟันแหลมๆด้วยฟันแหลมๆเมื่อกี้เห็นฟัน
ใช่อะสิ
เฮ้ยงั้นเรามาถ่ายคลิปวิดีโอกันดีกว่าว่าเราเจอเรื่องแปลกๆในบ้านอะ
แหลมๆเลย
ไม่ใช่เราไปเล่าประสบการณ์สยองกันดีกว่า
โอเค
โอเค
ยอดวิวน่าจะดี
เฮ้ย
เอาล่ะทำการอัดวิดีโอเพิ่ม
เออขายเล่าเรื่องตะกี้เล่าเรื่องตะกี้ดิแก
เอาละครับ สวัสดีครับเออนี่รายการ The Ghost ครับเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับคือพวกเราทั้งหมดนะครับเจอเหตุการณ์หลอนๆตรงที่ถังขยะพี่กิตเล่าก่อนเลย
ฟังสดหรือฟังแห้งฮะ อ่าผมเจอคนดำๆครับ เออคนดำๆเขาฟันแหลมๆดำ
เออดำแค่ไหนครับ
ดำปื้อ
ดำแบบช็อกโกแลตดำช็อกโกแลตดำช็อกโกแลตฮะ
ดำปีดำปี
ดำช็อกโกแลตนะครับเออแล้วแล้วเขามีสีหน้าแบบไหนบ้างครับ
มันดำมากจนผมมองไม่เห็นครับผมไม่เห็นสีหน้าของเขาผมเห็นแต่ฟันของขาวๆของเขาแหลมๆนะฮะเดี๋ยวผม
แล้วพอพวกเราเจอนะคะพี่แจ็คคือมันมันมีเอ่อเหตุการณ์แปลกๆก็คือเขาเนี่ยหายตัวไปเลยโดยที่โดยที่พวกเราไม่เห็นเลยว่าเขาไปที่ไหนใช่ไหมจุ๊บแจง
ใช่แล้วค่ะพี่แจ๊ค เราจะทำยังไงดีคะ?
โอ้แบบนี้เนี่ย ยังไงเออส่งหลักฐานมาทางทีมงานก่อนนะครับอืม
อันนี้พี่แจ็ค
รู้สึกว่าพี่แจ็คจะไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่นะเราอัพโหลดไปเลยดีกว่าเรื่องเนี้ย
ผมว่าอันนี้ เอออัปโหลดอัปโหลดให้พี่แจ็คดูนะอัปโหลดให้พี่แจ็คดูดิใครอัปโหลดดิ
แต่เขาจะเชื่อเหรอ เมื่อกี้พี่กิตอะเอาตูดบังไว้เต็มกล้องเลยนะ
เออนั่นน่ะสิไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายตูดพี่กิตไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันดำเหมือนกันน่ะ
เอา เอาเขาอาจจะ
นี่ตูดพี่กิตจะ
โอเค
เมื่อกี้
ดังกว่าพวกเราแล้วนะเนี่ย
อ๋อที่เขาบอกดำๆนี่คือเห็นตูดผมแทนใช่ไหม
<laughs> ใช
อืม
เห็นสูตรยี่สิบสี่ชั่ว่โมง
ถูกต้องฉันหวังว่าคนในเน็ตจะเชื่อพวกเรานะพวกเราเจอผีจริงๆอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้ผีตัวเป็น ๆ เลย มันอยู่ตรงนี้ด้วย อุ๊ย
อุ้ยเอาน้ำจากไหนเนี่ย
เฮ้ย แล้วแล้วนั่นน้ำมันมาจากไหนกันล่ะเนี่ยทำไมมันมีน้ำตรง
ใคร
เออ
นี้ด้วยอ่ะ
ใครเปิดตู้เย็นแล้วไม่ปิดเปล่า
ตู้เย็นมันละลายหรือเปล่าโอ้ย
เอาน้ำมีทั่วบ้านเลยเพื่อน
โอ้โหแต่มันทั่วบ้านเลยนะฉันว่ามันแปลกๆแล้วเหมือนมีใครบางคนเอาน้ำมาราดบนหลังคาแล้วเจาะรูหรือเปล่าแบบนี้
อุ้ยทั่วบ้านเลย
นั่นน่ะดิ
ฉันเคยเห็นนะว่ามันมีเรื่องเล่าแปลกๆเกี่ยวกับพวก stalker อะ
ยังไงอะ
แบบว่าเขาจะแอบมาด้อมๆมองๆพวกเราแล้วก็แอบมาแบบติดตามพวกเราโดยที่ไม่ให้ใครรู้อะ
เฮ้ยเพื่อน
จนเรากลายเป็นคนดังแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็แอบถ่ายรูปเราด้วยอะ
อืม
แล้วมีคนติดตามแบบชอบ แล้วก็ตัด ติดตามติด อย่างเงี้ยนะ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ยเพื่อนแต่
หรือว่า
พี่ไม้โอ้โห น้ำหน้าคอมมาจากไหนกันแล้วเนี่ยฉันว่า
เฮ้ยเราไม่ใช่เราไม่ใช่ Youtuber มือใหม่นะเพื่อนเรามีโล่ล้าน
มันแปลกๆละ
sub เลยนะ
เรามีโล่ทองอะนะ
ไม่อันนี้โล่ร้านของแม่ฉันเองแม่ฉัน
โอ้
ทำง่ายเหรอ
ก็ทำ YouTube
เฮ้ย มันมีชื่อฉันด้วย
มันชื่อฉันมันชื่อฉันเลย
เออชื่อทุกคน ชื่อทุกคน
เฮ้ยจริงมันมีชื่อฉันด้วยอ่ะ
<chuckles>
อุ๊ย
ว้าย
วันดีซอง
โอ้ยฉันว่าวันนี้มันร้อนๆแปลกๆไหมเพื่อน
โอ้ร้อนเหมือนกันนะเปิดแอร์ให้หน่อยดิร้อนมากเลยอ่ะ
ฉันบอกแม่แล้วว่าให้ช่างแอร์มาเติมน้ำยาแอร์แล้วพี่กิต
เอ้ยกล้วยมันอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ
นายร้อนจนนายต้องเอาหน้าไปจุ่มพื้นเย็นๆเลยเหรอ
โอ้แล้วพื้นอยู่ไหนอ่ะ อะ
โอ้ยนั่นลื่นอีกแล้ว เอาล่ะไหนๆก็ร้อนแล้วฉันว่าเราไปเติมเชื้อเพลิงในเอ่อที่ปั่นไฟดีกว่านะเอาแก๊สไปเติมสักหน่อย
จะรอดจะรอด
จะได้ปั่นลมเย็นๆออก
โอเค
นายนายเคยเล่นอันนี้ปะ
มา อะไรจ๊ะ
อ่า
<laughs> เล่นพัดลมเหรอ
จุ๊บแจง นี่เธอเป็นอะไรอ่ะเธอไม่ใช่ YouTuber แล้วนะ
เอานายไม่เคยเล่นหรอตอนเด็กๆอ่ะ
เธอเป็นเด็กติงตองมากกว่า พี่ไม้หยุดเลยออกมา
อืม
ขอโทษทีโทษทีโทษที
นายเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหว
เราหมดสนุกสนุกสนุกกันใหญ่
อ๋อ
เราต้องไปเติมน้ำมันในเครื่องปั่นไฟว่าแต่มันอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ยอุ้ย
ห้องเก็บของไง
ไปเลยสล็อตฉัน
หลังบ้าน
อยู่
กลัวหลัง
นั่นไงนั่นไง
ในห้องเก็บอุปกรณ์ตรงนั้นเอง
บ้าน ไปไปไป
ไป
โอ้ย บ้าจริงอากาศร้อนอึ๊บ
เอาถังน้ำมันมาถังน้ำมัน
ทำการเก็บถังน้ำมันมาและจากนั้น เราไปเอ่อเติมนี่เลยเครื่องปั่นไฟด้านนอก
นี่ไงนี่ไง Air conditioner
แอร์โอ้โหแอร์แทนน้ำมัน
เติมเข้าไปแล้วนะแบบนี้ชุบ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 
สองถังก็น่าจะพอมั้ง
คิดว่างั้นอ่ะนะ
โอ้แอร์ทำงานแล้ว
เรียบร้อยแล้วอุ้ยมันทำงานโอเคโอเค ไปพวกเรากลับเข้าห้องกันดีกว่า
อะ
วันนี้เนี่ยฉันจะอัพโหลดคลิปวิดีโอการเติมเอ่อน้ำมันใน
แอร์เนี่ยนะ
<laughs> ตู้แอร์นะ
โอ้ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์
มันจะมีคนดูเหรอแค่เติมน้ำมันเนี่ย
เออ ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์น่ะ
มีดิ How to การเปิดประตูยังมีคนดูเลย
เหมือนเหมือนเป็น vlog กันเป็น vlog
เอ้า
เฮ้ย
คอมพัง
โอ้คอม
อะไรกันเนี่ย
คอมพิวเตอร์พังเหรอ
โอ้ยคอมพิวเตอร์พังเฉยเลยอยู่ดีๆก็มีไฟ
เฮ้ย
สงสัยไฟจะลัดวงจรอ่ะโอ้ยคืนนี้นี่มันยุ่งจริงๆอ่ะทำไมกันเนี่ย
เอา
วุ่นวายชะมัดเลยเราควรทำยังไงดีอ่ะ
ไป ไปซ่อมคอม
งั้น
ไปซ่อมไหม
กันเอ้า
เอา
ไปเอาประแจประแจอยู่ห้องนี่ห้องเก็บของตะกี้ที่เติมน้ำมันนะเพื่อน
โอเคโอเค
ต้องไปเอามาแจก่อนนะ
ไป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 เอากุญแจกัน
โอ้วุ่นวายจัง
ฉันว่าเราเอาค้อนน่ะทุบเลยดีไหม
โอ้โห เราไปแจทุบก็ได้นะคล้ายๆกัน
มันจะไม่เหลืออะไรให้อัพโหลดแล้วเพื่อน
ต้องระวังดีๆด้วยนะ ไอ้เจ้าคนโรคจิตนั่นอาจจะแบบว่าโผล่มาตอนไหนก็ได้อ่ะ
ประแจทุบมันดีจะกลัว
โอเคฉันถือประแจละ มาอืมใครมาฉันจะทุบฉันจะทุบให้หน้าหงายเลยมานี่
อย่าลืมอัดอัดไว้ด้วยนะคลิปอ่ะ
โอเคโอเคโอเคจุ๊บแจงถ่ายกล้องไว้นะ
เอออ่ะไม่ไม่ไม่
โอเค
แต่ตอนนี้พวกเราจะเข้าไปซ่อมนะฮะ ซ่อมเครื่องคอมที่พวกเราใช้ทำงานเป็นประจำแต่ว่าต้องดูก่อนว่าแถวๆนี้มีใครแอบมองพวกเราหรือเปล่าดูที่หน้าต่างให้ดีๆนะทุกคนเผื่อมีใครแอบมองอ่ะ
ใช่
ฉันมองอยู่ฉันมองอยู่
ฉันมองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
โอเคผมนอนรอบนเตียง
อ่าเรียบร้อย โอเค
อ่ะ
ตอนนี้คืนนี้ไม่มีอะไรแปลกไปงั้นอัปโหลดคลิปวิดีโอทั่วไปเลยแล้วกันคลิปเล่น Roblox พิเศษที่พวกเราอัดกันไว้เมื่อคืนน่ะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อ map พิเศษนะ
ใช่ อันนี้เป็นแมปงานกะดึกนะงานกะดึก YouTuber
งานกระดึก YouTuber นะ
อ๋องานเป็นอ๋ออัดคลิปลงอีกทีนึง
คุ้นๆเนาะ
เอาล่ะทำการตัดต่อลงไปใส่ช็อตสยองสยองแล้วก็ขยี้ไอ้เจ้าตัวละครหน้าดำๆนั่นน่ะ
อ่ะตัดต่อตัดต่อ
เออ
จัดไป
แบบซูมเข้าซูมออกปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
นี่ ยิ่งซูมมากคนยิ่งสยองและยิ่งใส่เสียงผีกรี๊ดเข้าไปนะอื้อหือ สุดๆต้องมีคนดูคลิปวิดีโอนี้เยอะแน่ๆเลย
อ่า
อัปโหลดมันลงไป
อัพโหลดเรียบร้อยโอ้โหวันนี้เน็ตช้าจังเลยนะ
เราทำงานมาแบบ หลายวันแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เราจะดังสักทีนะ อยากมีคนตามสักประมาณแสนซับก็ได้อะ
เอา เอานี่เราโล่ล้านซับแล้วนะ
ใช่ เฮ้ยนี่มัน
โล่ปลอมไง
เอาเราปลอมเหรอ
นี่มันโลแม่ฉันแม่ฉันทำส้มตำอ่ะ
เอานายมาดูดิ
โอ้
อันนี้มันหนึ่งแสน
อุ้ย
เฮ้ย
ซับเอง
เฮ้ยดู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 
ฮะ
วิดีโอมีคนดูพันคนแล้วให้ตายเถอะ
เฮ้ย
<gasps> ว้าว
โอ้ย
สุดยอด
นี่นี่ฉันว่ามันไม่ธรรมดาแล้วนะหวังว่าพวกเราจะดังเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไร
มีเสียงโทรศัพท์มา
อยู่นี่อยู่นี่นายมารับดิ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับของพวกเราแน่ๆเลย
เฮ้ยโหเขารู้เบอร์เราได้ยังไง
ไม่รู้ดิอาจจะเอามาจากเอ่อในอินเทอร์เน็ตอะ
นายหลุดเบอร์ดิ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ฉันทิ้งของขวัญไว้ให้เดินโนขอให้สนุกนะ เฮ้ย นี่นี่มันเป็นพวกก่อกวนหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆก็มาทิ้งอะไรไว้
แฟนคลับเหรอ
เรา
เออ
ตรวจสอบดิไปตรวจสอบดิ
ควรออกไปดูไหมอะ
ไปดูดิปะ
ออกดิ
อืม
ของฟรีไม่ดูได้ไง
ไปดูเถอะเพราะถ้าเราไม่ดูเนี่ย
จุ๊บแจงมันอันตรายนะของแบบนั้นน่ะแล้วเสียงไอ้เจ้าเอ้ย นั่นนั่นนั่นมัน มีคนมาเพ้นข้างกำแพงบ้านเราอะ โอ้โห แบบนี้แม่ฉันต้องด่าตายแน่เลยพวกเราต้องรีบไปทำความสะอาด
โอ้ข้อความน่ากลัว
เขาเขียนว่าเขาเขาเป็นแฟนตัวยงเราด้วยนะ
เพื่อนๆมาฟองน้ำก่อนในครัว
อุ้ย มันเขียนว่าอะไรบ้างอะเพื่อน
ทุกคนดูนี่สิเขาเขียนว่า ฉันกำลังมองนายอยู่กับฉันเป็นแฟนตัวยงของนาย
แล้วก็มองข้างหลังคุณ
และตรงนี้ เฮ้ย หรือว่าบ้านตรงข้ามนั่นจะเป็นแฟนคลับตัวยงของเราอะ
เออใช่ปะเนี่ย
ทำความสะอาดเลยแล้วกันนะ ฉันขนลุกอ่ะ
อ่ะ
เออทำความสะอาดไปเลยเดี๋ยวแม่ฉันด่าตายแน่
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาถ่ายคลิปอย่าเปิดหน้า
มีอีกไหมพี่ไหม
เป็นยังไงล่ะสล็อตเขาเห็นหน้านายหมดแล้ว
วันนี้มันฉันฉัน ฉันเจอคุณแล้วเนี่ย I found you
เฮ้ย
เฮ้ยมันรู้บ้านเขารู้บ้าน
เขาเจอเราได้ยังไงอะเราไม่ได้บอกบ้านเลขที่ใครเลยนะ
นายถ่ายเห็นรั้วบ้านไงเขาจำรั้วบ้าน
เออ
โอ้ย
ได้
แล้วที่เขาเขียนว่าอะไรจุ๊บแจง
ฉันจะไม่ไปไหน
โอ
อุ้ย
้
เราต้องย้ายบ้านหนีปะเนี่ยแล้วอันนั้นน่ะพี่ไหม
ฉันกำลังมองคุณอยู่
ฉันกำลังมองคุณอยู่
โอ้โห รีบทำความสะอาดเลยฉันรู้สึกขนลุกชะมัด ไปละเข้าไปในบ้านดีกว่า
เอาละเขารู้บ้านของเราแล้ว
นายอะชอบถ่ายคลิปเห็นหน้าเป็นยังไงล่ะ คนตามมาได้เลยอะ
โอ้ย ไปเถอะ นี่พวกนายหิวข้าวกันบ้างไหม
หิวดิ
เอาของมากินบนบนที่นอนดีกว่า
งั้นจะรออะไรแล้วพวกเราเอาของกินมากินกันดีกว่าก่อนที่จะนอนนะ
หิวมากนะ ขัดกำแพงเหนื่อยมากเลย
นี่ทำอาหาร ปึ๊บ
ไก่อบไก่อบ
ฉันจะเอาพิซซ่าเนี่ยใส่ลงไปในเตาอบนะเพื่อนๆเราจะได้มีของอร่อยๆกินนี่เป็นพิซซ่าหน้าชีส
โอเค
เฮ้ยได้กินพิซซ่าว่ะวันนี้ว้าว
ว้าวกลิ่นหอมหอมจริงๆเลยนะนี่เอ้ย
อุ้ย
คืนที่สาม
สาม
อุ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ เสียง
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะมีเสียงเหมือนใครพังกระจกเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกระจกนี้แตกเพื่อนกระจกนี้แตก
มีคนโยนก้อนหินมา
ฮะ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มีใครดูกล้องหรืออะไรบ้างไหมอะ
อุ้ย
ไม่เห็นเลยเราดูข้างนอกไหม
เฮ้ย ฉันต้องบอกให้แม่เนี่ยติดกล้องวงจรปิดแล้ว โอ้ยดูสิ ให้ตายเถอะกระจกกระจกแตกจริงๆด้วยฉันว่านะพวกเราควรที่จะหาอะไรมากั้นหน้าต่างไว้อะไม่ให้ใครมาทำแบบนี้อีก
เราเราต้องหาอะไรกั้นแล้วอะ
โหเป็นยู
โอเค ฉันปิดไว้แล้วกัน
เป็น Youtuber นี่มัน
ฉันปิดตรงออนี้นะ
โอ้
เป็นยูทูบเบอร์ที่ลื่นกล้วย
โอเคปิดไว้ ปิดฝั่งนี้ด้วยในห้องครัว
โอ้โห
โอเค ในบ้านเราด้วยนะทุกคน
โอ้นี่เราเป็น
เนี่ยในห้องนอนอะ
ฉันปิดหน้าต่าง
เราเจอ stalker หรือว่าเจอซอมบี้กันแน่เนี่ยเพื่อนมันน่ากลัวมากนะ
เออดิ
ไม่รู้สิเราปิดขนาดนี้เขาคงมาหาเราไม่ได้แล้วละมั้ง
โอ้
โอ้ โอเค และตอนนี้เราควรอัดวิดีโอทิ้งไว้ด้วยนะ
ให้
เรา
เออฉันก็
เช็คให้
เราเราเราจะบอกให้แฟนคลับเรารู้ไงว่าเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คิดว่าอย่างนั้นแหละ เอาเลย
ใช่
นะ
แล้วกันนะ มา
โอเคโอเค เอาละครับตอนนี้พวกเราเนี่ยอยู่กันสี่คนในบ้านและดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเรื่องราวเริ่มมาตั้งแต่มีคนหน้าดำๆและจากนั้นก็มีกล่องจดหมายแปลกๆแล้วอะไรต่อจุ๊บแจง
เราโดน stalker ตามติดชีวิตของพวกเรา มันพ่นกำแพงของพวกเราแล้วบอกว่ามันกำลังเฝ้าดูเราอยู่ แถมมันยังปาหินใส่หน้าต่างบ้านของพวกเราด้วย
ถูกต้องทำให้พวกเราตอนนี้เนี่ยจะต้องเอาไม้มากั้นหน้าต่างทุกบานเลยใช่ไหมพี่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วเราเอาไม้มากั้นหน้าต่างเราขังตัวอยู่ในบ้าน
แล้วตอนนี้เราไม่รู้เราจะออกจากบ้านยังไงด้วยอะ
หวังว่าเราจะปลอดภัย
อ้าว
ใครก็ได้ช่วยเราด้วย
เอา
ได้โปรดถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอนี้แจ้งตำรวจที
ทำไมเราไม่โทรแจ้งตำรวจ
โอเคฉันคิดว่า เราน่าจะอัปโหลดได้แล้วล่ะ
โอเค
ไปอัปโหลดเลย เฮ้ย
โอเคผมว่าจะมี
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีคนเห็นและมีใครมาช่วยเราทันเวลานะเฮ้ย
เออโอ้ ถ้าตำรวจมาก็ดีนะ
เสียงอะไรอ่ะพี่กิตเปิดประตูเหรอ
ผมเปิดประตูดูไงเผื่อมีใครมามาทำอะไรเราตอนเรากำลังอัปโหลดวิดีโอ
โอเคโอเคโอเค เสร็จแล้วแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ว้าย
อุ๊ย
อุ้ย
ไฟดับ
ให้ตายเถอะ นี่เราต้องไปซับคัทเอาเบเกอร์ข้างล่างชั้นใต้ดินเหรอเนี่ย
โอ
อ๋ออ๋อคอม
ทำไมต้อง
้
เรามี
ลงไปชั้นใต้ดินด้วยล่ะ โอ้โห
ไปไปหลังบ้านไปหลังบ้านไปหลังบ้าน
เฮ้ย แบบนี้พวกเราโดนแน่เจ้า stalker นั่นมันต้องแอบอยู่แถวๆข้างบ้านเราแน่ๆเลยอะ
มันจะไม่ใช่หรอกมั้ง
อืม
มันอาจจะแอบอยู่ในชั้นใต้ดินก็ได้อะ
เราเราอยู่ด้วยกันไว้นะ
เฮ้ยเราเราเราต้องลงไปแบบนี้เนี่ยนะ โอ้พระเจ้า
โอ้โฮฝุ่น
ไม่เป็นไรฉันถือประแจมาทุกคน
ฉันเห็นฝุ่นแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเดี๋ยวฉันจะทุบมันเอง
นายไม่เป็นไรมั่งเหรอ
ถ้ามีไฟฉาย
ฝุ่นเต็มเลยนะเนี่ย ฉันเป็นภูมิแพ้แล้วเนี่ย
ก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันน่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เรามาสับคันเอาแป๊บเดียวอะ
กลัวสิ
อุ๊ยอะไรหัวใครบัง
ทุกคน มันมันหลบอยู่ในชั้นใต้ดิน
ว้าวโอ้ยวิ่งแล
โอ้โหมันตามมาแล้ว
้ว
ฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนายเลย
ไม่เอาไม่ยุ่ง
ได้โปรดเซ็นลายเซ็นให้ฉันหน่อยสิ
อุ้ย
ไปแล้วเพื่อนเจอทางออกแล้ว
ไม่เซ็นไม่มีทางเฮ้ย
ไม่สน
ไปไป
ทุกคน
อะไรอ่ะ
ฮะ
อยู่ดีๆมันก็หายตัวไปต่อหน้าฉันเลยอะ
เฮ้ยแต่เราไม่อยู่ที่นี่แล้วนะ
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเพราะเราต้องรีบหาที่ซ่อน
เราซ่อนตัวได้
หนีไปนอกดีกว่า
จะซ่อนที่ไหนดีจะซ่อนหรือจะหนี
ผมหนีไปนอกแล้ว ผมหนีแล้วผมไม่อยู่แล้ว
ผมผมวิ่งแล้วผมทิ้งบ้าน
ฉันก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
ฉันไปด้วย
มาแล้ว
เลยฉันไปดีกว่า เจ้าฆาตกรโรคจิตนั้นก็ตามเรามาไม่ได้
เย้
รอดตาย
แต่เรากลับบ้านไปเล่นคอมของเราไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ
เออเรากลับบ้าน
นั่นน่ะสิมันยึดคอมเราไปแล้วอ่ะ
เออเราเราทิ้งบ้านนะ เราสี่คนจะกลายเป็น
โอ้
homeless
แต่ทุกคนดูนี่เหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวเดี๋ยวอ๋อยังมี YouTuber หลายคนที่โดนเหมือนกับเราและหลายๆ
เอา
โอ้ยพี่กิต
คน ก็โดนเจ้า stalker นั่นแบบว่าฆ่าตายคาบ้านไปเลยอ่
เอา โอ
โอ้
ะ
ยดีนะที่เรารอดมาได้ไงเพื่อน
้
ใช่โชคดีจริงๆเลยอ้าแล้วนายจะต่อยฉันทำไมนายจะทุบฉันทำไม
เอา ผมทุบคนอื่นน่ะ
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆครั้งนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์สยองสยองแบบสั้นๆนะคะที่พวกเราเนี่ยได้เป็น YouTuber แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีเรื่องราวสยองสยองงานกะดึกแบบนี้อีกก็ได้และถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บายบายอุ้ยอุ้ย
โอ้ยครั้งหน้านะฉันว่าฉันจะไปงานกะดึกบนอวกาศแล้ว
อุ้ย
อวกาศอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้
รีบหนีออกจากที่นี่กันเถอ
ไป
หนีจาก
ะ
แล้ว
งานการเดิน